ต่อไปนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ scene เรื่องของ scene นี่สำคัญมากนะครับสำหรับการใช้ Digital Mixer ถือว่าเป็นหัวใจของ Digital Mixer ทุกยี่ห้อเลยก็ได้ ถ้าไม่มี Save Scene ตัวนี้ก็ไม่รู้จะมีไปทำไมเหมือนกันนะครับสำหรับ Digital Mixer เพราะว่าเวลาใช้งานเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราใช้ Digital Mixer ที่มันสะดวกก็เพราะว่า สมมุติเราเอ่อทำงานกับคอนเสิร์ตหนึ่งที่มีทักสิบวงหรือยี่สิบวงเงี้ย เราจะไม่จำเป็นต้องมานั่งคอย จดค่าต่างๆ ค่า อี คิว ต่างๆ ของแต่ละวงนะครับ เราแต่สำหรับ Digital Mixer เนี่ยเราสามารถ Recall ไอ้ค่าที่เราเซฟไปแล้วกลับขึ้นมา สามารถสลับวงได้ด้วยนะครับ ซึ่งมันจะสะดวกกับเรามาก แล้วก็ประประหยัดเวลามากนะครับในการทำงานตรงนี้ นะครับ เริ่มเริ่มต้นเลยนะครับ ที่ปุ่ม Scene นะครับ ปุ่ม Scene เนี่ยสำหรับ StudioLive เนี่ย ค่าเริ่มต้นมันมานะฮะมันจะเป็น เอส หนึ่ง ก็คือเป็น Zero Out คือบอร์ด Reset ค่าตัวนี้จะเป็นค่ามาตรฐานของโรงงานที่มาอยู่แล้ว ซึ่งค่าตรงนี้เราสามารถ Copy ไปใส่ที่อื่นได้ด้วยเหมือนกัน กรณีที่เกิดเรา mix เสียงอะไรอยู่เงี้ยฮะแล้วเราต้องการ reset ค่านั้นออกไป แล้วก็ ล้างทุกอย่างออกแล้วก็จะเซฟใหม่เนี่ยเราก็สามารถทำได้เหมือนกัน คราวนี้นะครับผมจะลอง ให้ดูนะครับว่า ในหน้าของ scene เนี่ยมันมีอะไรบ้าง หน้าหน้าของ scene มันจะมีบอก Memory นะครับ แล้วก็มี cursor บอก ก็คือ Scene S ย่อมาจาก Scene นะครับ Scene หนึ่ง นะครับ มันจะมี Scene หนึ่ง นี่นะครับ หมุนไปเรื่อยๆ ทั้งหมด scene น่ะในตัวเครื่องสามารถเซฟได้ทั้งหมดแปดสิบ scene นะครับ ผมจะลองดูดูที่ที่ แปดสิบ แล้วกัน นี่ลองกด Recall นะครับ กด Recall เป็นค่ามาตรฐาน ของ scene ไปที่ แปดสิบ ก็คือที่อยู่ที่บอร์ดบอร์ด reset นะครับ ต่อมาเรามาดูที่ตัว recalling ตรงนี้เนี่ยมันเป็นการตั้งค่าไว้ว่าเราจะเอาค่าอะไรมาบ้างในการเซฟในการ recall กลับขึ้นมา จะมี memory นะครับตรงนี้ ก็ให้รู้ว่าตอนนี้เราทำงานอยู่ที่ memory ไหน scene ไหนนะครับ ต่อมาก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อการการเซฟ scene หรือว่า store scene เข้าไปนะฮะก็คือการเก็บเก็บข้อมูลที่เราทำการ mix ไว้แล้วเซฟเข้าไปใน scene แล้วก็ recall กลับมาใหม่ จะอธิบายในเรื่องของ yes กับ no นะครับ Yes กับ No นี่ก็คือถ้า yes ก็หมายความว่าเวลาเรา save scene เนี่ยมันถามมาว่าเราต้องการเอาเอาตรงไหนไปบ้าง เอาค่าของ mute ไปไหมค่าถ้าถ้า yes นี่ก็คือเอาไปด้วยอย่างเงี้ยฮะสมมติเราจะมีไว้ที่ channel หนึ่ง แล้วก็ สิบห้า แล้วก็ สิบหก แล้วก็ สิบสอง อย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราตั้ง yes เวลาเรา save ไปไอ้ตรงนี้ก็จะไปด้วย เวลาเรา recall กลับมาไอ้ปุ่ม mute ตรงเนี้ยมันก็จะจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ คือเราไม่ต้องมานั่งสับสนนะครับ ในส่วนตัวอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็เนี่ยฮะจะมี assign มี อี คิว dynamic นะครับ มี aux mix มี fader แล้วก็มีอ๋อ post นะครับ มี graphic อี คิว สำหรับ fader เนี่ยตัว PreSonus เนี่ย fader จะเป็นแบบธรรมดานะครับจะไม่ใช่ motorized fader ที่ recall กลับมาแล้วมันจะวิ่งเองเป็นมอเตอร์วิ่งไปวิ่งเป็นมอเตอร์วิ่งไปวิ่งมาเองตรงนี้นะครับ มันจะไม่ไม่เหมือนกัน เราจำเป็นต้องตั้ง fader แล้วก็ yes ไว้นะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าเวลาเรา recall กลับมา บางครั้งเนี่ย ในขณะที่เรา save scene ไปแล้วปั๊บนะครับ แล้วไอ้ fader ของเรานะครับ มันจะไปอยู่ที่ตำแหน่งบริเวณอื่นนะครับ เดี๋ยวผมลอง save ให้ดูก็นะได้นะฮะจะอธิบายให้ฟังว่าไอ้ fader ที่ที่บอกต้อง save ไปเนี่ยมันมันเอาไปใช้งานยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราจะ save scene นี้นะครับที่ เอส แปดสิบ เนี่ยเราต้องการ save scene ที่ เอส แปดสิบ scene แปดสิบ เราก็กดมาที่หน้า สอง ของ scene นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เลื่อนกด next มาก็เหมือนกับการตั้งชื่อ effect อะครับ เลื่อนมาที่ name เราจะตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับนี่ฮะโดยการเลื่อน knob ตั้งชื่อ สมมติเราจะตั้งชื่อ A นะครับ แล้วก็ต้องการจะลบพวกนี้ออกไปแล้วกด tab โอเคนะครับ หลังจากนั้น เขาบอกว่า push store ก็คือทำการ save นะครับ ตอนนี้ scene ชื่อจะชื่อจะเป็นชื่อ A นะครับ ถ้าเรา save ไปกด store ทีนึงนะครับคราวนี้ save เรียบร้อยแล้วครับ scene แปดสิบ ตอนนี้ชื่อว่า A นะครับ ทีนี้เนี่ยเอ่อเดี๋ยวผมจะลอง save อีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยการกด store ผมลองตั้ง fader เป็นอย่างนี้ เป็นตามตำแหน่งนี้ คราวนี้ผมจะกด store ทีหนึ่งนะครับ คราวนี้ save ไปแล้ว fader ก็จะอยู่ในค่านี้นะครับ ทีนี้เวลาเราจะ recall กลับมา ในระหว่างที่เราก่อนที่เราจะ recall เนี่ย อาจจะมีการไปปรับปรับเปลี่ยนไอตัว fader ใหม่อีกครั้งหนึ่งเป็นอย่างอื่นนะครับผมลองปรับมั่วๆดู ทีนี้ถ้าเป็น digital mixer ทั่วไปอ่ะที่พวกราคาสูงๆขึ้นไปเนี่ยครับมันจะมี motorized fader ซึ่งมันจะไอตัว fader เนี่ยมันจะถูกถูกเด้งกลับมาที่ตำแหน่งเดิม ตอนที่เรา save scene นะครับ โดยที่เราไม่ต้องกลับมาเลื่อนอีกครั้งหนึ่ง แต่สำหรับ PreSonus เนี่ย เราสมมติเรา recall นะครับ นี่ scene แปดสิบ A นะครับ recall กลับมา สังเกตว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นไฟเอ่อ locate บอกตำแหน่งนะครับตำแหน่งเดิมของของ fader แต่ละตัว เนี่ยนะครับ มันจะมีปุ่ม locate เรากด locate ทีนี้เรามาดูนะครับ ตรงเนี้ยที่ขีดตรงเนี้ยคือเป็นตำแหน่งตำแหน่งคือให้ให้ให้รู้ว่าเป็นตำแหน่งของมัน ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเลื่อนเนี่ย เอาเริ่มตั้งแต่นี่ดีกว่าครับ channel หนึ่งเราลองลองปรับ ตอนนี้เนี่ยในระหว่างที่เราเอา recall กลับมาเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเสียงมันจะไม่ทำงานนะ เสียงมันจะทำงานเหมือนปกตินะครับ เสียงจะไม่มีการเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนตาม fader นะครับ ตอนนี้ไม่ทำอะไร ถ้าเราเลื่อนไปเสียงก็ไม่มีไม่ไม่เปลี่ยนนะครับ เราต้องเลื่อนไปอยู่ที่ตำแหน่งเดิม ตำแหน่งเดิมของมันก็คือ ในไฟตรงนี้นะครับ ที่แสดงค่าเราต้องเลื่อนให้มันเหลือไฟขีดเดียว สมมติว่า channel ที่สองนะฮะเลื่อนขึ้นไปให้เหลือไฟขีดเดียวอ่าโอเค ให้เหลือไฟขีดเดียว ไฟขีดเดียว อันนี้ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะให้มันทำงานแล้วกด select ทีหนึ่งนะครับ คราวนี้ก็เสียงที่ที่อยู่ตรงเนี้ยที่ที่ใน fader เนี่ยที่เราปรับตั้งปรับตั้งค่าใหม่เนี่ยมันก็จะออกไปแล้วฮะคราวนี้จะดัง channel ที่หนึ่งดังหน่อย channel ที่สองเบาหน่อยอะไรเงี้ยครับ ก็อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของ save scene ต่างๆนะครับ